เคยสงสัยกันไหมครับว่าสวนสัตว์ที่ญี่ปุ่นมีสัตว์กี่ชนิด
D C more verses, make a wish for a purpose, purpose to.
สวัสดีครับ BossKerati ครับจะบอกว่าวันนี้เราไม่ได้มาดูแค่สวนสัตว์ที่ญี่ปุ่นทั้งหมดหรอกมันเวอร์เกินไปวันนี้เราเลยเลือกสวนสัตว์ที่อยู่ใกล้โรงแรมที่สุดนะตอนนี้เราอยู่ที่เมืองโตเกียวเราเลยมาสวนสัตว์
อ่า
ueno กันครับเป็นสวนสัตว์ที่อยู่ภายในสวนสาธารณะ ueno แห่งนี้ซึ่งจริงๆที่เนี่ยเขาไม่ได้มีแค่สวนสัตว์เขามีพิพิธภัณฑ์อีกหลายแห่งมากรวมกันประมาณสี่ที่แต่วันนี้เรามีเวลาเพียงพอแค่เดินสวนสัตว์ซึ่งก็ถือว่าโอเคละช่วงเวลาที่เรามาญี่ปุ่นในครั้งนี้เนี่ยพวกเราตั้งใจเลือกเวลามากเป็นอาทิตย์ที่ใบไม้เปลี่ยนสีพอดีเพราะฉะนั้นในต้นไม้หนึ่งต้นคุณจะเห็นมากกว่าหนึ่งสีนี่ในในต้นไม้หนึ่งต้น
อ๋อ เออว่ะเออใช่มันไล่ gradient
โอ้ตัวเบลเลยเออจริงว่ะจริงว่ะอ่ะตัวนี้นะครับตัวที่หนึ่งก็คือ Stella Sea Eagle
คือมันอยู่ตรงนี้ตลอดเลยเหรอหรือเขาผูกข้อเท้าไว้
อาจจะผูกข้อเท้าเป็นไปได้
เอานี่เพื่อนมาแล้ว
โอ้โห อะไรนี้ไม่นับ
อันนี้นับไหมอ่ะถ้าสมมติผมเห็นมดเดินอยู่ในนี้ผมนับไหม
<laughs>
เอาแต่ที่เขาจับแสดงแล้วกันนะ
อ่าอ่าอ่าไปตามโซนตามป้ายตามป้าย
อ่ะ ไปตามป้ายตามป้ายตัวที่หนึ่งเหยี่ยวอันนี้คือแถวเข้าดูแพนด้านะครับแต่ว่าแถวมันยาวมาก
อืม
ยาวแบบแปดสิบนาทีอ่ะเพื่อ
แปดสิบนาที
ใช่เพื่อจะเข้าไปดูแพนด้า
โอ้โห
อ่ะตัวที่สองครับแพนด้าครับแต่มองไม่เห็นครับเพราะแถวยาวเกิน Great White Pelican อ่า นี่อันนี้คือตัวที่สามครับเนี่ยจริงจริงๆเขาอยู่ไกลมากนะมองมองแทบไม่เห็นนะตัวที่สี่และตัวที่ห้า Oriental White Stork กับ Cracking Goose Aleutian Canada Goose กับ
อุ้ย
Red Crown Crane เป็นตัวที่หกและตัวที่เจ็ดตัวใหญ่สีขาวแล้วก็ตัวเล็กสีดำนู่นสองตัวนี้ นี่ครับตัวที่แปดครับอันนี้ไม่ใช่เพนกวินธรรมดา
ว่าไงฮะ
เป็นเพนกวินที่แบบว่าชอบเล่นอะไรพิเรนพิเรนนะฮะ Jackass Penguin ครับ
โอ้เนี่ยแม่งดูพร้อมอ่ะดูพร้อมจะทำอะไรพี่เลนพี่เลนตลอดเวลาไปไหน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  อ๋อหัวหน้าเรียกตัวหัวหน้าเรียกตัว เรียบร้อยโดนเข้าห้องสอบสวนไปแล้ว
นี่ครับอันนี้เป็นตัวที่เก้า American Flamingo เฮ้เฮ้เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์กูอยู่ไหน อ่ะนายเอาเฟรนช์ฟรายมา มันคุยกันอย่างนั้นอ่ะเพราะมันเป็น American Flamingo สีมันแบบถ้าเห็นกับตาตัวเองนะมันจะให้ feel เหมือนกับปลาแซลมอนดิบอ่ะอ่านะ
โอ้ยอีน่ากลัว
ไม่ใช่มั้ง
มันชื่ออะไรนะ
มันชื่อ เราชอบมายกมายกกัน
มันคือต้น
โอเคตัวที่สิบครับมันชื่อว่า Ring-tailed Lemur ครับผมอันนี้เป็น Vivarium ครับอ่าเดี๋ยวไปช่วยเขียนคำแปลด้วย หมูนี่เขาชอบไปดูนะ
ทำไมฮะ
สัตว์ในตู้กระจกเนี่ย
เฮ้ย
ตัวตัวใหญ่มากอ่ะ ใหญ่จริง เอาไปทำกระเป๋าหรือที่อะไรวะ
เฮ้ย
อันนี้เป็นตัวที่สิบสอง Australian Lungfish โอ้เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย
ปลาปอดนะ
เออปลาปอดตัวที่สิบสามนะครับอันนี้เนี่ย โอ้นี่ตัวที่สิบสี่ครับ Northern Caiman Lizard ครับ
อืม
อันนี้มันคือมันร้อนแต่มันก็อยากหายใจแล้วมันก็อยากนอนพร้อมกันใช่ไหม
ใช่ <laughs>
มันก็เลยเป็น feel นี้
เออ
ตัวที่สิบห้าครับ Fry River Turtle ครับ เป็นเต่าครับ อ๋อตะภาพเหรอ ภาษาไทยเรียกว่าตะภาพ เออ ผมชอบบ่อที่นี่ว่ะเขาทำดีว่ะ มันแบบมันถ่ายสวยอะ Chinese Crocodile Lizard ตอนแรกผมหันมาผมก็แบบ เฮ้ยทำไมไม่เจอวะ นี่ มันซ่อนอยู่นี่ นี่ เพราะมันมันเบื่อคนนะนะ คนมาดูมันเยอะทุกวัน
อุตส่าห์แอบมาแล้วยังมีไอ้มนุษย์นี่ตามมาเจออีก
Asian Arowana แต่สีสีมันแบบไล่สีสวยดีนะ North Australian Snake Neck Turtle แปลเป็นไทยคือเต่าคองู ตัวที่ สิบเก้า นะครับ West African Dwarf Crocodile เป็นจระเข้แคระครับ โอ้โหยังมันมันมันมีชีวิตอยู่ปะเนี่ย นิ่งเลย
ลืมใส่ถ่าน
เลยลืมเดี๋ยวให้ดูว่าจริงๆ ตัวมันเล็กมากนะเนี่ย เทียบกับไซส์ต้นไม้นะครับ Green Tree Frog ไม่รู้ผสมพันธุ์อยู่หรือหลับอยู่หรืออะไรกันแน่นะ African Clawed Frog Clawed คือมือมันมีอุ้งตีน อุ้งอุ้งเล็บอ่ะ อืม เพิ่งเคยเห็นกบว่ายท่ากบอ่ะ Yellow Head Monitor ครับ น่าจะเป็นญาติกับตัวเฮียของบ้านเรานะฮะ Budget Frog ครับ Dying Poison Frog ก็คือเป็นกบพิษนั่นแหละนะ น่าจะเป็นกบที่เขาเอาไปใส่บนลูกศรนะแล้วก็ยิงคนให้ตาย
เดี๋ยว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 
เฮ้ยพูดจริง Spanish Ribbed Newt โอ้โหตัวมันยาวเหมือนกันนะ
ปรากฏอันนี้คือปูนบัตเตอร์
อ้าว ตัวที่ ยี่สิบหก Greater Siren โอ้โหโอ้โหโอ้โหดูดูคลิปมันดิ ตัวที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ครับ เต่าสองจระเข้จิ๋วหนึ่งครับ เต่าสองชนิดนะ ตัวที่ สามสิบ ครับ Galapagos Tortoise โอ้น่าจะใหญ่แบบ ผมว่าคนไปนั่งได้อะเต่านี้อาจจะอายุอายุแบบเกือบร้อยได้นะ
คือมันเคี้ยวผักบุ้งมาตั้งแต่ที่สงครามโลกยังไม่เกิด
Emerald Tree Boa
I can't find it. I'm so scared.
ถ้าคุณหาเจอคุณรอด
ไหนวะ ถ้าคุณหาเจอคุณรอด Tropical Geared Lizard ตัวจิ๋วมากนี้ เดี๋ยวเปรียบเทียบกับนิ้วเด็กให้ดู Leopard Gecko เฮ้ย นี่ตุ๊กแกนะเนี่ย Gila Monster ครับ
มันน่าจะหลับอยู่
โหหลับหลับสบายจริงว่ะ Bearded Lizard สามสิบห้า Burmese Python
กุชชี่เบล
กุชชี่เบลพม่า California King Snake Western Hog Nose Snake European Glass Lizard Eastern Blue Tongue Skink อันนี้คือ Green Iguana ครับ ตัวที่ สี่สิบ เป็นเต่า
นี่นู่นเต่าเต่าอยู่นู่นเต่าอยู่นู่น
ไหนไหนอ๋อ ตัวที่ สี่สิบเอ็ด ตัวที่ สี่สิบสอง ครับ เฮ้ย เหมือนกันอ่ะ เมื่อกี้เป็น Yellow Foot อันนี้เป็น Red Foot
อ๋อโหแต่หัวมันแดงมาก
มันตูดบาบูนอ่ะ ผมว่ามันน่าจะ feel นั้นอ่ะ ใครยิ่งแดงยิ่งแบบ
ยิงเดาใจ
เออ Pacific Boa เป็นงูในแปซิฟิก ตัวตัวมันเล็กมากเลยนะ
ตัวมันเล็ก
อีกยาวเลยนี่
โอ้โหอ่ะเดี๋ยวเราเริ่ม combo ตั้งแต่ตอนนี้เลยแล้วกัน
อันอันตอนนี้ต้อง combo แล้วอ๋อทรงนี้จะเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่เจอได้ในญี่ปุ่น
อ๋อ
เขาเรียกจะเป็นชื่อญี่ปุ่นหมดเลย
ชื่อเฉพาะ
โตเกียวสลาแมนเดอร์ฮะโตโฮคุสลาแมนเดอร์สี่หก Japanese Black Salamander
ดูคล้ายๆตัวเมื่อกี้เลยนะ
มันคล้ายกันหมดเลยเว้ยเพราะมันอยู่ในแก๊งสลาแมนเดอร์ ตัวที่หกสิบครับ Eastern Japanese Five Line Skink
แต่กล่องเขาจัดสวยดีนะ
ใช่ใช่ผมว่ามันมัน art สำหรับผมมันคือตุ๊กแกบ้านเราอะนะ แต่ว่าอันนี้เขาเขียนว่า Japanese Gecko Japanese Grass Lizard Chinese Soft Shell Turtle แต่ว่ากระดองมันอ่อนนะเนี่ย
อ้าว แต่ว่าเป็นเต่าปลอม
หกสี่หกห้าหกหกครับ ก็คือเป็นเป็นเต่ารวมๆกันในในบ่อนี้
อ่า
ตัวที่เจ็ดสิบสี่ครับยีราฟครับ ตัวใหญ่อยู่นะ แต่เราทุกคนก็น่าจะเคยเห็นยีราฟกันแล้วป่ะเพราะเมืองไทยก็มีตัวละห้าล้านนะรู้สึกเคยไป search ราคามาอยากรู้ว่าเลี้ยงเลี้ยงยีราฟต้องใช้เงินเท่าไหร่ อันนี้เป็นขี้ยีราฟนะเผื่อใครอยากเห็นขี้ยีราฟเจ็ดสิบห้านะครับ เป็นนกอ๋อ ตัวที่เจ็ดสิบห้านี่ใช่ปะ ตัวที่เจ็ดสิบหกครับแรดผมไม่เคยเห็นใกล้ขนาดนี้มาก่อนอะตอนนี้ผ่านมายังไม่ถึงครึ่งทางอะผมนับไปแล้วเจ็ดสิบหกตัวนะ
อืม โอ้โห
เจ็ดสิบเจ็ดฮิปโป
อุ้ย
วิวบอกผมว่าเราไม่ควรยืนใกล้กรงฮิปโปนะ เวลามันขี้อ่ะมันจะสะบัด
เออ
อ๋ออันนี้ฮิปโปคนละพันกันเจ็ดสิบแปดแต่หาไม่เจอ
อ่ะ อ่ะไป
Barbary Sheep เจ็ดสิบเก้าผมจะชอบเห็นคลิปมันเดินเดินตรงเขื่อนนะใช่ไหม
เหรอ
ใช่ไหมเดินเดินเดินแบบทางที่ชันๆต่อไปนี้จะเป็น small mammal house ก็คือเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ขนาดจิ๋ว
อันนี้เราจะไปแบบ The Flash
เดี๋ยวเดี๋ยวแฟดเพราะว่ามันมันเยอะมาก อันนี้เป็นเป็นเป็นหนูยักษ์นะ คือผมว่าหนูตัวนี้กับแมวสู้กันได้ Naked Mole Rat นะครับเขาบอกเป็นเหมือนหนูเปลือย เออเป็น naked จริงๆด้วยว่ะ สีมันจะเหมือนมีมีแต่หนังเลยอะเก้าสิบสี่ครับ Pallas Cat Dwarf Mongoose ตัวที่ เก้าสิบแปด นะครับ ชื่อว่า Southern Three Banded Armadillo ตัวเนี้ยที่เรียกมาให้ดูเพราะว่ามันเป็นตัวที่อยู่ในโปเกมอน ตัวที่มันหมุนตัวเป็นกลมๆได้
เอาหน้าตาเป็นงี้
ใช่ Ryugu Flying Fox ตัวที่ เก้าสิบเก้า ครับ โอ้โอ้โอ้เขาบอกว่าเออมันเป็น Flying Fox นะ ตัวนี้มันดูเหมือนค้างคาว แต่ว่ามันอยู่ในประเภทประเภทของหมาป่าบินได้ ตัวที่ หนึ่งร้อย ครับ Meerkat หนึ่งร้อย ตัวแล้วครับตอนนี้
อืม
Welcome to World of Darkness อันนี้อาจจะไม่ได้ถ่ายแต่นับนับไว้ให้ เพราะมันมันมืดเกินแล้วก็ห้ามใช้แฟลช
อืม
จบไปแล้วกับโซนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่อยู่ในกลางคืน Animal ครับอยู่ที่หนึ่งหนึ่งแปดครับ
เออหมูป่าหน้าเหมือนกระต่ายเลย
เฮ้ย เฮ้ย
คือตัวอะไร
กระต่ายยักษ์ มันต้องเป็นหมูที่เคยได้กับหนูแน่ๆเลย
อันนี้เป็น Eastern Grey Kangaroo ครับ เป็นตัวที่หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วครับ ข้างหลังผมเนี่ยนะครับ ตรงนี้ทั้งโซนเนี่ยนะ เป็นโซนแพนด้า แล้วเท่าที่ผมเข้าใจอ่ะ มันมีแพนด้าสองประเภท
อืม
เป็น Red Panda กับแพนด้าแบบ Black and White โซนเนี่ยมันใช้เวลาต่อแถวประมาณ สี่สิบถึงแปดสิบ นาที เพื่อสัตว์แค่สองชนิดเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นผมก็จะนับไปบวกสองเลยโดยที่ไม่เข้าไปดูนะครับ ขอโทษทุกคนด้วยคือเวลาไม่พอจริงๆ
อืม
โอเคครับ อันนี้เป็นโซนของฝากของแพนด้าแล้ว
อืม
ที่มันน่าสนใจเพราะว่าเขาทำเป็นลูกแพนด้าที่เพิ่งแรกเกิดแล้วลูกลูกแพนด้าที่เพิ่งแรกเกิดมันก็จะเป็นสีนี้
อ๋อ
แล้วพอมันค่อยๆเกิดมา pigment ก็ค่อยๆขึ้นก็จะเริ่มมีสี
อ๋อ
แล้วสุดท้ายอ่ะก็จะแบบมามามีสีอย่างนี้ แต่อันนี้เป็นเป็นตุ๊กตาธรรมดาแต่ว่าอันเนี้ยมันน่าสนใจเพราะว่าน้ำหนักอ่ะมันเท่ากับแพนด้าแรกเกิดจริงๆเลย
อืม จริงเหรอ
ใช่คุณลองถือดิ
ลองหน่อยขอลองหน่อย
อ๋อ
โอ้เข้าใจทำนะเนี่ย
อ๋ออ๋อเออว่ะ
เนอะเขาเพาะพันธุ์ยากมากเลยนะเขามีนักวิทยาศาสตร์เพื่อเอาไว้เพาะพันธุ์แพนด้าแม่งเป็นสิบสิบคนเลย
เหรอ
อืม Japanese Macaque ตัวนี้เป็นตัวที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามครับตัวนี้มันจะหน้าแดงแล้วก็ตูดแดงครับ
มันเหมือนลิงภูเขาเลยนะ
อยากเห็นตูดแดงๆอ่ะต้องดูฝั่งไหน
อืมเอ้ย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 
ขอขอดูตูดหน่อยได้ไหมนี่นี่นี่ขึ้นชั่งขึ้นชั่งตัวนี้หนัก สิบเอ็ดจุดแปด โลนะครับโอ้ไข่แดงจัดวู้อ่ะนี่ให้ดูความใหญ่ของกรงกรงลิงนี้นะครับ ตัวที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ Polar bear หรือว่าหมีขั้วโลกนั่นเองหนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับ Rock Ptarmigan มันจะมีหน้าหนาวกับหน้าร้อนแต่เป็นพันธุ์เดียวกันโอ้โห
เทียบเลยนี่หว่า
หลบอยู่นี่นี่เขาหลบอยู่อยู่ข้างกรงนี่ซ่อนอยู่ข้างกรงพอดีอ่ามันไม่เหมือนกันนะสองลายนี้ อันนึงเป็น California Sea Lion อีกอันนึงเป็น Harbor Seal ครับผมคนละรุ่นกัน White Headed Buffalo Weaver ครับ ใช่มันมันมีคำว่าควายในนกด้วย
นกหัวควาย
ตัวนึงชื่อว่า Palawan Peacock
ไม่ชื่อดูเหมือนช้างสามเสียนเงี้ยอยู่ดีแล้วก็มาเข้าสู่โซนสัตว์ปีก
ใช่ยินดีต้อนรับเข้าสู่โซนนกครับ เป็นโซนที่แบบอกหักอ่ะได้ไหมได้ได้มุกนี้ได้ไหมตัวนี้ชื่อว่า Toco Toucan ครับ เป็นตัวที่หนึ่งร้อยสามสิบสาม อันนี้รู้สึกว่ายิ่งใหญ่สียิ่งแรง จะยิ่งดึงดูดตัวเมียได้มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ
อืม
โซนต่อไปครับ บ้านนกครับ Northern Red Shouldered Macaw
อ๋อไอ้นี่ใช่ไหม
ใช่ ไม่ใช่
อ๋อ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 
อะไรวะร้อยสามหกร้อยสามเจ็ดร้อยสามแปดร้อยสามเก้าร้อยสี่สิบ
อ๋อ
โห นี่นกห้าชนิด
เฮ้ยนี่นี่นี่
วิ่งเล่นกันเหรอไม่นะน่าจะแดกกันนะ
ร้อยสี่เอ็ดร้อยสี่สองร้อยสี่สิบสามร้อยสี่สิบสี่ร้อยสี่สิบห้าครับ อันนี้เป็น Walter Crane นะครับ ตัวที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าวิธีการดูว่าตัวผู้หรือตัวเมียคือตัวผู้ยาวกว่าเหงียนเหงียนตรงคออ่ะอันนี้คือถ้าสั้นคือตัวเมียถ้ายาวคือตัวผู้
น่าจะตัวผู้ป่ะ
มันมีเหนียง
เอ้ยน่าจะผู้แหละดูยาวอยู่นก Hamerkop ครับเป็นตัวที่หนึ่งร้อยห้าสิบตัวนี้เนี่ยมันน่าสนใจเพราะว่ามันจะเป็นตัวที่สร้างรังใหญ่มากๆรังที่ใหญ่ที่สุดที่เคยค้นพบเนี่ย
ร้อยกิโล
หนักร้อยโลยาวสองเมตร
โอ้โห
หน้ามันจะแดงๆเนาะ
อืม
มันน่ากลัวนะเนี่ยเป็นนกหน้าแดง Black Necked Crane เป็นตัวที่คอดำนะครับ Secretary Bird Secretary น่าจะแปลว่าเลขาป่ะวะนกเลขาแล้วอะไรวะเนี่ยเฮ้ยแต่มันหน้ามันเท่จริงนะ
อืม
หน้าเท่จริง
South American Tapir ไม่รู้เป็นตัวอะไรอ่ะ
ชื่อว่าอเมริกาบักุ
ดูป้ายฮะป้ายฮะ Gorilla Woods and Tiger Forest ครับ
โอ้บรรยากาศมันเริ่มดงดิบแล้วอ่ะ
เพราะมีชื่อลิงครบทุกตัวเลยมีวันเดือนปีเกิดของลิงทุกตัวตัวที่หนึ่งร้อยห้าสิบหกนะครับ กอริลลาครับ Sumatran Tiger เสือครับมาแล้ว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 
อุ้ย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 โอ้
โอ้ มันก็เดินโชว์ตัวด้วยนะ เสือก็เป็นแค่แมวยักษ์เปล่าวะ
เฮ้ย
แมวอ่ะเป็นแค่เสือ
เฮ้ย
อันนี้คือเอ็ดเวิร์ดมันชื่อเอ็ดเวิร์ดว่ะเป็นตัวที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดตัวนี้เคยเห็นบ่อยที่เมืองไทย cockatoo เอามันต้องร้องแบบ cockatoo cockatoo แน่ๆเลยตัวที่หนึ่งร้อยหกสิบครับ
ขี้ลงชามข้าวตัวเองแล้ว
ไม่ชามข้าวอยู่นู่น
อ๋อนี่ชามน้ำ
ขี้ลงชามน้ำตัวเองนี่ที่เขาเรียกว่า
เออ
love bird เพราะว่าเขาอยู่กันเป็นคู่ เป็นคู่คู่อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับไอสายพันธุ์นี้จะอยู่โดดเดี่ยวไม่เหมือนพวกเลิฟเบิร์ดข้างบน Indian Scops Owl กับ Northern Boobook อ๋อเขาก็เอานกที่มันนอนดึกเหมือนกันมาอยู่ด้วยกันมันจะได้แบบไม่เครียด อันนี้คือแบบอยู่ๆกลางสวนสัตว์ก็มีแบบเนี่ยศาลาวัดอะไรสักอย่างขึ้นมานะครับคือแบบทรงไทยโคตรๆศาลาไทย อ๋อเป็นของขวัญจากเมืองไทยนะครับเมืองจีนให้แพนด้ามาสองตัวส่วนเมืองไทยให้ศาลามาอันหนึ่ง
นี่นี่ชื่อนี่ชื่อสุริยา
อ๋อเมื่อกี้ผมเพิ่งคุยเองว่าทำไมรัฐบาลไทยให้แต่ศาลาวะอ๋ออ๋อให้ช้างด้วยให้ช้างด้วย
นี่ให้ช้างด้วยไง
อืม
นั่งไงนั่งไงเดิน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 อยู่ ตุ้มตุ้มตุ้ม
โอ้ โหไม่เคยเห็นเลย
รวมช้างตอนนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามตัวแล้ว คุณทรมานกับนกไหม
ทรมานที่มันไม่ไม่วางเป็นโซนๆน่ะ
ทำไมมันต้องมาแบบสับไปสับมาฮะอ่ะฮะนกตัวต่อไปฮะ
เออ
Barefaced Curassow ผมเริ่มดูไม่ออกแล้วนะว่านกมันต่างกันยังไง
<laughs> ใช่
ก็มีปีกแล้วมันก็บินได้เหมือนกันอ่ะ
<laughs> ไม่รู้แล้วว่าซ้ำไหมอ่ะ
อ่ะเดี๋ยว ไม่แน่ใจเพราะมันเยอะมากอ่ะร้อยเจ็ดสิบห้าร้อยเจ็ดสิบหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปดร้อยเจ็ดสิบเก้าร้อยแปดสิบ อันนี้เอาไว้กินได้นะตัวเนี้ยรู้สึก
เหรอ
เป็นไก่ง่วงอ่ะ
อ่ะไปทอดเลย
มีสองตัวนะครับตอนนี้มีหมีกับตัวหน้านะครับโอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ๋อมัน
นี
มีเป็น่ท่อให้
โอ้หมุนตัวโชว์ด้วย
หมุนตัวโชว์หนึ่งที
เฮ้ยมาด้วย
อุ้ยน่ารักจังเลย Japanese Black Bear ครับ Asia Elephant นะครับ ช้างนั่นเองแต่ช้างไม่อยู่ ช้างกูอยู่ไหน Ruddy Kingfisher Japanese Grey Thrush ผมเริ่มเบื่อนกแล้วนะ คุณคุณดูนี่ดิ คุณดูนี่ดิเอาที่ผมอ่านไม่ออกแล้วมันเป็นภาษาญี่ปุ่นแล้ว เป็นชื่อวิทยาศาสตร์นะครับ มีอีกบวกแปด เขาบอกว่ากรงนี้นะครับ คุณต้องตั้งใจมองเองเพราะมันมองยากนะครับ นี่ นี่คือสภาพคนดูนก อุ้ยนกนกตัวนี้ใส่รองเท้า นุ่มนิ่มอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ว่าเนี่ยห้าหกชนิดอู้นี่ไง least jay ข้อสังเกตของมันคือ สีของมันจะเป็นสีน้ำเงินเข้ม เวลาโดนแสงอะสีมันจะเงาเงาวาวๆนิดนึงนะยินดีต้อนรับสู่ Bird of Prey ครับผม
บอสดอนไปไหนดอนกลับมา
มันไม่ได้ท้อคนเดียว ไอ้นี่ท้อด้วยทำไมมันไม่รวมเป็นที่เดียววะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอยากให้พี่เปรียบเทียบหน่อยว่าสวนสัตว์ที่นี่เนี่ยให้ความรู้สึกหรือประสบการณ์อะไรต่างจากที่ไทยยังไงบ้าง
ผมคิดว่าอย่างแรกเลยที่มันต่างคืออากาศเว้ย
อ่าใช่
สวนสัตว์ที่ไทยนี่คุณจะเดินแล้วคุณจะเหนียวแล้วคุณจะร้อนแล้วคุณจะคุณจะเหม็นน่ะแต่ที่เนี่ยมันจะไม่ใช่ feel นั้นเพราะอากาศมันดีกว่า อันนี้เลือกไม่ได้เราดันอยู่ป่าร้อนชื้น
อ่า
แต่ว่าอันนึงที่แตกต่างเลยคือคุณจะมีสัตว์หน้าหนาวเยอะกว่ามากมากเลยเปรียบเทียบกับเมืองไทย
อ่า
ส่วนเมืองไทยก็จะมีสัตว์หน้าร้อนเยอะกว่าที่นี่มากๆเลย ผมก็เลยรู้สึกว่าการเที่ยวสวนสัตว์เนี่ยมัน make sense ที่ต้องไปให้ครบทุกประเทศมันไม่เหมือนกันจริงๆอ่ะถ้างั้น
อืม อ้าว อย่าบอกนะว่านั่นมัน
จริงมะเนี่ยฉันมันมีนกเยอะจังวะ อ่าไปดู ตรงนี้นะมีมีกวางกับ Japanese Serow นะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่ที่แน่ๆเนี่ย มันไม่อยู่เว้ยเพราะเขาเขามาโชว์ถึงแค่บ่ายสามตอนนี้เวลามันเลยไปแล้ว เชื่อผมไหมว่าคนญี่ปุ่นยังเดินไม่คุ้มเท่าเรา หกร้อยเยนกูดูไปแล้วหลายร้อยตัว
จะเจ็ดชั่วโมงแล้วเนี่ย ยังเดินไม่หยุดเลยเนี่ย
เจอจนผวาไปหมดแล้ว
เฮ้ยนกนกอีกเจ็ดตัว โอ้ยดอนดอนไปแล้ว
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไร
เอ้ยเมื่อกี้ผมไม่ตลกนะนกแม่งมีเยอะมากผมหาเอาอ่ะโอ้โหหายากเลยเนี่ยเอาไงวะเนี่ยนี่นี่นี่ Japanese squirrel
ชิปแอนเดล
เฮ้ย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 อะไรมึงมันสามารถที่จะวิ่งข้ามอันนี้มาได้วิ่งข้ามมาได้แล้วไงต่อแล้วมันก็วิ่งวิ่งวิ่ง
ใช่เหมือนมีบ้านสองหลังอะ
อ๋อ American Bison นะครับเป็นเหมือนอะไรอ่ะควายเหรอตัวใหญ่มากกินมันเหมือนขี้วัวเลยนะโอ้นี่ตัวนี้ยืนอยู่โอ้ Black Tail Prairie Dog White Mantled Black Colobus เป็นลิงที่แบบมีขนขาวสลวยมาก ม้านะครับ อ้าวหมูหมู คืออันอันนี้เป็นโซนของ farm animal ละ อันนี้มีอีกสามอย่างอัลปาก้า แพะ แล้วก็ลามะนะครับ มันอยู่ในนั้นสามตัวนั้นอะ Japanese Night Heron นะฮะ อีกอีกสายพันธุ์หนึ่งอยู่นู่น Striped Skunk เป็นสกังค์นะ น่าจะตัวเหม็นน่าดูเลยนะเนี่ย ผมไม่รู้ข้างในมีอะไรบ้างฝากถ่ายแล้วนับด้วยแล้วบอกว่ากี่ตัวนะข้างในอะ
มันคืออะไร
ไม่รู้ ฝากด้วย
โอ้โห
มีแมลงด้วยเชี่ย
กูถามจริง
ถ่ายเป็นฟุตไว้ ถ้าพี่วอสจะนับก็มานับเองนะ เฮ้ย
คุณคิดว่าปัญหาแค่นี้ผมแก้ไม่ได้ใช่ไหม
เอ้ ย เฮ้ย
ถ้าผมแก้ปัญหาแค่นี้ไม่ได้คุณจะเรียกผม BossKerati
เฮ้ย เขาอ่ะ
จากรูปเมื่อกี้ที่คุณส่งมาให้ผมอะผมนับเสร็จแล้วนะ
อืม
ทุกตัวผมนับผมนับ manual หมดครบทุกตัวแมลงทั้งหมดในรูปนี้มีหนึ่งร้อยสี่สิบสามชนิดครับ
โอ้โห ร้อยสี่สิบสามชนิด
เจ็ดชั่วโมงที่เราเดินสวนสัตว์ ueno zoo มาเอาเฉพาะสัตว์ที่ตัวใหญ่ๆแล้วขยับได้ที่เราเห็นนะครับรวมนกด้วยที่ผมนับได้นะครับสองร้อยสี่สิบสามตัว
อ่า
เป็นนกไปแล้วนะห้าสิบบวกบวกแล้วก็เอารวมกับแมลงแมลงจิ๋วๆที่เขารวมมาให้เป็นห้องเล็กๆอีกหนึ่งร้อยสี่สิบสามชนิดข้อสรุปของคลิปนี้จึงเป็นว่าสวนสัตว์ในโตเกียวนะครับมีสัตว์ทั้งหมดสามร้อยแปดสิบหกชนิดครับผม
อืม โอ้โห
นาริโนนะครับแล้วคุณก็ไม่จำเป็นต้องบินมาโตเกียวสวนสัตว์ ueno เพื่อนับสัตว์ทุกชนิดด้วยตัวเองอีกแล้วนะครับไปติดตามดูซีรีส์เต็มๆได้นะครับเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้คือซีรีส์ที่เราทั้งทีมมาญี่ปุ่นกันแบบยาวนานแบบจุใจเลยไปดูก็ได้ครับแล้วเจอกัน